คุณเคยได้ยินเรื่องราวของการรบที่ Dien Bien Phu ไหม สงครามที่พลิกหน้าประวัติศาสตร์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เมื่อปี 1954 กองทัพเวียดมินภายใต้การนำของโฮจิมินห์และนายพลหวองเหงียนยาบ ตัดสินใจเผชิญหน้ากับกองทัพฝรั่งเศสที่ป้อมปราการ Dien Bien Phu รู้หรือไม่ว่าเดิมทีฝรั่งเศสคิดว่า Dien Bien Phu เป็นกับดักชั้นดี แต่กลับกลายเป็นหลุมฝังศพของพวกเขาเอง เวียดมินขนปืนใหญ่ขึ้นเขาด้วยมือเปล่า สร้างอุโมงค์ล้อมรอบฐานทัพฝรั่งเศสอย่างเงียบเชียบ แล้วจึงเปิดฉากโจมตีแบบสายฟ้าแลบ การรบดำเนินไปอย่างดุเดือด ฝรั่งเศสพ่ายแพ้อย่างย่อยยับ ยุติการปกครองอาณานิคมใน Indochina และเปิดศักราชใหม่แห่งเอกราชของเวียดนาม ลาว และกัมพูชา Dien Bien Phu จึงไม่ใช่แค่ชัยชนะทางทหาร แต่คือสัญลักษณ์แห่งการปลดแอกจากการกดขี่ แล้วคุณอยากรู้เรื่องราวการต่อสู้ของวีรชนเวียดนามมากขึ้นไหม ติดตามเรื่องเล่าประวัติศาสตร์ครั้งหน้า แล้วคุณจะไม่ผิด